สารนารู ในโฮ สานารู รู สารนารู สารนารู
วิธีทอดไก่ให้กรอบนอกฉ่ำในอร่อยถึงเนื้อไม่แพ้แบรนด์ดัง ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่กับการทอดหรือกระทะของคุณผ่านศึกมานับไม่ถ้วนสูตรไก่ทอดขั้นตอนง่ายๆฉบับนี้จะช่วยให้คุณสร้างสรรค์ไก่ทอดสุดยอดที่ทั้งกรอบนอกฉ่ำในอร่อยจนเลียมือติดนิ้วไก่ทอดชิ้นนี้มาพร้อมกับผิวอันแวววาวเต็มไปด้วยความกรุบกรอบของเครื่องเทศและสมุนไพรชวนให้หยุดกินไม่ได้เลยตั้งแต่คำแรก ไก่และแป้งทอดนั้นจะเต็มไปด้วยเครื่องเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระเทียมหอมใหญ่พริกไทยและแม้กระทั่งพริกปาปริกายรมควันที่จะทำให้ทุกคำของคุณไม่ว่าจะเป็นคำแรกหรือคำไหนๆเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจขณะที่คุณกัดลงไปเปลือกไก่จะแตกออกอย่างดังพร้อมเผยเนื้อไก่ฉ่ำที่รสชาติกลมกล่อมไม่แพ้กับผิวไก่ที่กรอบอร่อย 6 สิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้สำหรับการทอดไก่กรอบนอกฉ่ำใน เตรียมพร้อมสำหรับการสร้างสรรค์ไก่ทอดสุดพิเศษที่ทั้งกรอบนอกฉ่ำในอร่อยจนหยุดไม่อยู่ สูตรนี้มาพร้อมกับเคล็ดลับสำคัญ 6 ประการที่จะช่วยให้คุณทอดไก่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ 1. ซื้อชิ้นไก่ที่คุณชอบ ยอมรับกันตรงๆว่าทุกคนต่างก็อยากได้น่องไก่ใช่ไหมล่ะ หลีกเลี่ยงการทะเลาะแย่งกันโดยการซื้อไก่ทั้งตัวมาหั่นเองง่ายกว่าเยอะแค่ซื้อชิ้นส่วนที่คุณชอบ ส่วนตัวผมข้ามหม้อไก่ไปเลยเพราะใช้เวลานานกว่าจะสุกตรงไปที่น่องไก่และสะโพก 50-50 ไปเลยดีกว่า 2. หมักไก่ด้วยเกลือแบบแห้ง วิธีนี้สามารถทำได้ทั้งแบบข้ามคืนในตู้เย็นหรือหมักแค่ 30 นาทีก่อนชุบแป้งทอดโดยทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง ขั้นตอนการหมักเกลือแบบแห้งนี้มีความสำคัญมากสำหรับไก่ที่ชุ่มฉ่ำและมีรสชาติเพราะเป็นการสัมผัสโดยตรงระหว่างเนื้อไก่กับเกลือช่วยให้เนื้อนุ่มขึ้นและเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อไก่ด้วย วิธีดรายไบรไก่ 1. ล้างไก่ให้สะอาดเช็ดให้แห้ง 2. โรยเกลือป่นให้ทั่วทั้งตัวไก่ทั้งด้านในและด้านนอก 3. นวดเกลือเบาๆให้ทั่วทั้งตัวไก่ 4. วางไก่บนตะแกรงในถาดรองด้วยกระดาษทิชชู่ 5. พักไก่ในตู้เย็นข้ามคืนหรืออย่างน้อย 30 นาที 6. เมื่อถึงเวลาทอดให้ล้างเกลือออกจากไก่ให้หมด เคล็ดลับ คุณสามารถเพิ่มเครื่องเทศอื่นๆลงในเกลือเพื่อเพิ่มรสชาติ เช่นพริกไทยป่นกระเทียมป่นหรือผงสมุนไพร หากคุณไม่มีเวลาหมักเกลือข้ามคืนคุณสามารถหมักแค่ 30 นาทีก็ได้แต่เนื้อไก่จะไม่ชุ่มฉ่ำเท่า ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ล้างเกลือออกจากไก่ให้หมดก่อนทอดมิฉะนั้นไก่จะเค็มเกินไป 3. ผสมเครื่องเทศ ในขณะที่ไก่กำลังพักหลังจากการคลุกเกลือให้นำเครื่องเทศทั้งหมดมาผสมรวมกันแบ่งเครื่องเทศเป็น2ส่วน ส่วนแรกนำไปคลุกเคล้ากับเนื้อไก่ส่วนที่2ใส่ลงในแป้งทอด เคล็ดลับ ระหว่างการทอดไขมันจากน้ำมันจะช่วยลดความเผ็ดของเครื่องเทศลงนอกจากนี้บางส่วนของเครื่องเทศจะหลุดออกจากเนื้อไก่ในระหว่างการชุบแป้งทอดดังนั้นสูตรนี้จึงมีปริมาณเครื่องเทศค่อนข้างเยอะไม่ต้องกังวลว่าจะเผ็ดจนเกินไป 4. ไข่ขาว แอลกอฮอล์ และแป้งข้าวโพด เคล็ดลับความกรอบฟูของไก่ทอด สูตรนี้มีส่วนผสมลับ3อย่างที่จะช่วยให้ไก่ทอดของคุณกรอบนอกฟูเบา น่ารับประทาน ไข่ขาว เทคนิคการใช้ไข่ขาวนี้ผู้เขียนได้เรียนรู้มาจากสูตรเทมปุระแสนโปรดไข่ขาวจะช่วยให้เนื้อแป้งเกาะติดกับไก่ได้ดีไม่หลุดร่วงง่ายทำให้เนื้อของไก่ทอดเรียบเนียนน่ารับประทาน แอลกอฮอล์ ออลเทนบราวน์แนะนำให้ใส่เบอร์บอนลงในส่วนผสมของไข่ขาวและบัตเตอร์มีแต่สูตรนี้เลือกใช้วอดก้าแทนแอลกอฮอล์จะช่วยให้แป้งทอดมีความเบาฟูไม่หนาจนเกินไปนอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังระเหยเร็วทำให้ไก่ไม่อมน้ำมัน แป้งข้าวโพด เทคนิคการใส่แป้งข้าวโพดลงในแป้งทอดนี้ผู้เขียนได้เรียนรู้มาจากเอริค เคาซิลผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารใต้และนักพัฒนาสูตรอาหารแป้งข้าวโพดจะช่วยดูดซับน้ำมันทำให้ไก่ไม่อมน้ำมันอีกทั้งยังช่วยให้แป้งทอดมีความกรอบมีรอยฟู น่ารับประทาน ส่วนผสมทั้ง3อย่างนี้อาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันแต่เมื่อนำมารวมกันแล้วจะช่วยให้ไก่ทอดของคุณมีผิวที่กรอบฟูเต็มไปด้วยรอยหยักร่องเล็กๆและเกล็ดแป้งกรอบซึ่งเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบในไก่ทอดต่อไปเราจะมาดูกันว่าแต่ละส่วนผสมมีหน้าที่อย่างไรในเนื้อแป้งทอด 5. ทอดในหม้อดัตโอเว่น กระทะเหล็กหล่อเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กันทั่วไปสำหรับการทอดอาหารใต้แต่การใช้กระทะเหล็กหล่อที่มีความลึกไม่มากนักอาจทำให้เกิดคราบน้ำมันกระเด็นและอาจเกิดอันตรายจากไฟไม่ได้ง่ายหากไม่ได้ระมัดระวัง ทางเลือกที่ดีกว่าคือการใช้หม้อดัตโอเว่น ผนังหม้อที่สูงช่วยป้องกันน้ำมันกระเด็นและตัวหม้อที่มีน้ำหนักมากช่วยรักษาอุณหภูมิของน้ำมันให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแม้จะใส่ไก่ลงไปทอดหลายชิ้นก็ตาม